ผมเพิ่งรู้จากที่ได้ฟังอาจารย์ว่าการบวชทดแทนคุณพ่อแม่ไม่ใช่จุดประสงค์ แต่ผมอยากขอความเห็นว่าถ้าผมบวชเพื่อเป็นอุบายในการประกาศธรรมของพระศาสดาให้พ่อแม่ได้ฟังคำสอนที่ถูกต้องอาจารย์เห็นสมควร นั่นเรียกว่ามึงมีศรัทธาแล้ว แต่การบวชทุกวันนี้มันไม่ได้มีศรัทธามันบวชตามประเพณี มันไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าพระพุทธเจ้าคือใครมันรู้แต่ว่าคือพระพุทธเจ้า มันไม่เข้าใจประวัติพระองค์ด้วยซ้ำมันไม่แม้แต่เคยจะได้ยินได้ฟังหลักอริยสัจสี่ด้วยซ้ำ มันไม่แม้แต่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์ต่อพ่อแม่มันด้วยซ้ำ มันแค่ทำตามพ่อขอมาก็เลยทำให้คิดว่านี่เป็นการตอบแทนบุญคุณ แต่อย่างเนี้ยมึงมีเจตนาเจตจำนงในการศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนเพื่อนำมาสอนต่อแบบแม่พ่อนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนั่นเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดแต่ไม่เกี่ยวกับการบวชถ้ามึงบวชอย่างที่กูว่ามาก่อนหน้านี้ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องไปบวชแต่ถ้ามึงบวชอย่างเจตจำนงที่มึงตั้งไว้คือต้องการบวชเพื่อเรียนคำสอนปฏิบัติธรรมจนสมควรแก่ธรรมแล้วนำธรรมนั้นออกมาบอกสอนแก่แม่พ่อนั่นถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดแต่การบวชไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการตอบแทนแม้มึงไม่ได้บวชแต่มึงศึกษาหลักธรรมคำสอนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วนำธรรมนั้นไปบอกสอนแก่แม่พ่อนั่นก็เป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดเหมือนกัน เข้าใจหรือเปล่า เออ